เรียบร้อยครับพี่ชาลีเก็บป้ายเลยโอ้โหแอคตั้งนาน
โอ้โห ไม่อย่าเบิ้ลดิ
สอบถามนิดหนึ่งที่บริการดีไหม
ดีมากครับ
ได้อยู่นะ
ดีครับดีครับรถก็ดี
ถูกใจ
ถูกใจงวดหน้าต้องมาอุดหนุนอีก
ถือว่าเป็นกันเองนะ โอ้โหขอบคุณมากแนะนำได้นะ
พาลูกค้ามาเยอะ
ขอบคุณมากสวัสดีครับพี่นี่กลับใต้เลยใช่ไหม
ใต้ใต้
เดินทางปลอดภัยนะพี่ชาลีนะ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ เอาส่งรถหน่อยเข้าบ้านโอเคครับผมสตาร์ทติดชึ่งคันนี้บอกเลยแสนโลเข้าบ้าน สวยไหม
สวย
คันนี้สวยไหมครับ
สวย
<laughs> มา โอ้โห นึกว่าป้ายแดงติดชึ่งนี่ทำไมหลบกล้องกันหมดเลยเนี่ยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยนะเดินทางปลอดภัยครับแม่ขอบคุณมากๆ Ford นะครับ Ranger ของเราปี 2005 Open Cab นะมือเดียวป้ายแดง ไม่แสนโลเพื่อนๆคันนี้บอกเลยว่าสวยสดงดงามนะฮะโอ้โหอันนี้ก็มี Frontier ส่งด้วย แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตามไปส่งก่อน แม่เรียบร้อยนะ นี่พี่เขาจบดีแม็กอีกคันหนึ่งนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะมาปุ๊บสตาร์ทปุ๊บลองปั๊บ น้องพีจัดให้พี่หน่อยขอบคุณมากๆนะเดินทางปลอดภัยนะพี่ชาลีโอ้โหเพื่อนๆวันนี้ก็จบไป3คันนะกระบะล้วนๆนะครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่ชาลีนะครับแล้วก็ใช้รถอย่างมีความสุขด้วยนะฮะมา PP Auto Car ครับผม ตรงนี้รถสวยถูกใจจ้ะขอบคุณครับ